อืม Yeah. ถ้าฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียว และเธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน ยอมให้ใครอีกคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉันอย่างไม่เคยรักใคร แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา
พี่พายแก้วมีเรื่องอะไรทำไมถึงได้ตื่นเต้นขนาดนี้
มีข่าวดี ไม่มีอะไรมาเปรียบเทียบเลยแหละพิมพิลาไลย
มีเรื่องอะไรก็ว่ามา
ก็พี่ได้สมัครเป็นทหารของสมเด็จพระวรรณสาน่ะสิ
จริงเหรอพี่พายแก้ว
จริงสิน้องพิมพิลาไลย ต่อไปนี้เราจะได้อยู่ครองคู่กันแล้วนะ
เฮ้ยกะไรเนี่ยพ่อช้างจะมาจีบฉันหรือ
แหมแม่ศรีประจันก็ฉันจะเอามาให้ไม่ได้มีใจเสน่หาแต่เห็นแม่ชอบผ้าไหมสร้อยแหวนเงินทองเลยเอามาฝาก
ใจจากพ่อช้าง
แต่
อ๋อ จะหาแม่พิมพิลาไลยหรือ
ใช่จ้ะแม่ศรีประจัน
แต่ตั้งแต่เช้าข้าก็ยังไม่เห็นเลยนะ
ไม่รู้ว่าลูกคนนี้ไปเถลไถลที่ไหน
หากพี่พายแก้วไปเป็นทหารพี่ก็จะลืมฉันนะสิ
มิฉะนั้นหรอกแม่พิมพิลาไลย
หือเจ้าพายแก้ว เจ้าคางคกขึ้นวอ
หืม แม่จะล่อยถนัดเหรอ
ให้คำมั่นแม่น้องพิมพิลาไลย
แม่
แหมแอบมาอยู่กับเจ้าพายแก้วนี่เอง
อุ้ยแม่ฉันเจ็บนะ
เจ้าแก้วข้าเตือนเจ้าหลายรอบแล้วนะว่าอย่ามายุ่งกับลูกสาวข้า
แม่แต่พี่พายแก้วเป็นทหารแล้วนะจ๊ะ
ใช่จ้ะแม่ศรีประจันข้าเป็นทหารของสมเด็จพระวรรณสา
แม่ แต่แม่สัญญากับฉันแล้วนะจ๊ะว่าถ้าหากพี่พายแก้วเป็นทหาร แม่จะยกฉันให้พี่พายแก้ว
หรือแม่ศรีพระจันทร์จะตบัดศักดิ์ เออมันมาเร็ว น่ากลัวพ่อแก้วมันมาเร็ว มาเร็วพ่อแก้วช่วยด้วย
ไหนพ่อช้างว่าจะโชว์ฝีมือประจักษ์แก่สายตาฉันไงล่ะจ๊ะ
โอ้ยพ่อแก้วฉันก็พูดไปอย่างนั้นเลยฉันกลัวจะตายเลย เสียง
ตังติตังเมตังโมพุทธายะ มาสีหมอก
ช่วยพ่อด้วย
มา มึงเข้ามา
ยา
ไม่เป็นอะไรแล้ว เจ้าชื่ออะไรเนี่ย
ข้าชื่อดาวทองจ้ะ
ไม่เป็นไรแล้ว ลาวทอง พี่พายแก้วจะดูแลเจ้าเอง
พี่ขุนแผนตรงนั้นสวยจังเลย
ใช่หรอ
ใช่จ้ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่จะพามาทุกวันเลย
จริงเหรอจ๊ะพี่ขุนแผน
จริงสิจ๊ะ
แล้ว
เกิดอะไรขึ้นเหรอจ๊ะพ่อช้าง
นั่นสิพี่พายแก้วเป็นอะไร
พายแก้วสิ้นในสนามรบแล้ว
จริงเหรอจ๊ะพ่อช้าง
จริงสิจ๊ะ
ฮะพี่พายแก้ว
ถ้าแม่วันทองรับพี่ช้างคนนี้ไว้พิจารณา พี่ช้างจะดูแลแม่วันทองแล้วก็แม่ศรีประจันเป็นอย่างดีเลย
เลยแม่วันทองตั้งแต่เล็กจนโตแม่ไม่เคยขออะไร แม่ขอแค่ได้สุขสบาย
แม่วันทอง พี่จะสัญญาว่าจะรักและดูแลน้องวันทองไปตลอดไป
ฮ่าฮ่าเก่งมากเจ้าพายแก้ว ขอบพระคุณพะยะค่ะ นี่เมียเจ้าหรือ ใช่ นี่ลาวทองเมียของหม่อมฉันเองพะยะค่ะ จริงสิ เจ้าขุนแผน ตอนนี้นางวันทองมันกำลังจะแต่งงานแล้วนะ เอ๋นางวันทองคือผู้ใดหรอพระพุทธเจ้าค่ะ ก็นางพิมพิลาเมียเก่าเองไง ตอนนี้มันกำลังจะแต่งงานกับขุนช้าง ฮะ
นี่พ่อช้างแม่สวยหรือยังจ๊ะ
โอ้แม่สวยที่สุดในสุพรรณแล้วจ้า
ไอ้ขุนช้าง
อุ้ย อุ้ย
หยุด หยุดพวกเจ้าทะเลาะอะไรกันทะเลาะกันเรื่องอะไร เรื่องนางวันทองใช่ไหม
ใช่พระพุทธเจ้าค่ะ
นางวันทองเจ้าจะเลือกใคร ถ้านางวันทองยังสองใจอยู่แบบนี้ สั่งมันไปประหาร
ฮะ ฮะ
อืม ถ้าฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียว และเธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน ยอมให้ใครอีกคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉันอย่างไม่เคยรักใคร แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนอีกคนที่เอา